โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dynasty Hero นะครับ วันนี้ก็จะมาการทำกิจกรรมนะครับ ตีเหมืองยึดดินแดนเนาะผมก็ โอเค มันก็ง่ายๆนะครับ แค่ ฟีเจอร์แรกนะครับ จะมีการแชร์ตรงนี้เนาะเพื่อให้คนในทีมดูนะครับ ว่าเราจะไปตีเมืองไหนหรือว่าเราจะไปเมืองไหนนะครับ ผมก็แชร์ไปนะครับ แล้วเราก็นับเนาะเพื่อที่จะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ การที่เราโจมตีพร้อมกันเนี่ย จะทำให้เรามีโอกาส โจมตีชนะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าสมมติ คนแรกตีไปแล้วอีกคนที่เหลือยังไม่ตีนะครับ เวลาจะเริ่มนับจากที่คนแรกโจมตีนะครับ เวลาก็จะเริ่มยุบเนาะ เอ้าอย่าเพิ่งกดสิโอเค เวลาก็จะเริ่มยุบนะครับ จากที่คนแรกตีนะครับสมมุติเพื่อนเรายังวิ่งมาไม่ถึงเมืองนี้นะครับ ยังวิ่งมาไม่ถึงเลย เราก็จะเสียเวลา เพื่อนเราก็จะเสียเวลาในการโจมตีฟรีๆไปนะครับจากที่จะต้องมาวิ่งโจมตีเมืองก็จะเสียเวลาในการวิ่งเพื่อที่จะมาเข้าเมืองนี้ก่อน แล้วก็ถึงจะมาตีเมืองนี้ได้นะครับ เวลาในการโจมตีเหมืองเนี่ยก็จะอยู่ที่ 12 นาทีนะครับการวิ่งไปกลับ 1 รอบเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 2 นาทีนะครับ เราก็คิดซะว่า 2 นาทีเนี่ยตี 1 รอบเนาะ ถ้าสมมติเราไปตีกันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ รอเช็คได้นะครับว่า 1 รอบเนี่ยคนในกิลด์เราเนี่ย ทำ damage ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือวิธีการเช็ค damage รวมนะครับ ว่าคร่าวๆเนี่ยเราจะสามารถตีเหมืองนี้แตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้ ตีครบทุกคนก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ทำการตีครบทุกคนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูเลือดเมืองนี้กันก่อนเลยนะครับ ว่าเลือดเมืองนี้เนี่ยเหลือเท่าไหร่นะ เลือดก็จะอยู่ที่ 70% นะครับ1รอบ 2 นาทีก็จะตีอยู่ที่ 30% การที่จะโจมตีให้ครบ 100% เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ4รอบนะครับ 4 รอบก็4คูณ2ก็ได้ 8 ใช้เวลา 8 นาที ซึ่งไม่ถึง 12 นาทีนะครับเมืองนี้เราก็โจมตีชนะนะ โอเค เราใช้คนแค่10 คนนะครับ 10 คนในการโจมตีเมืองเลเวล 2 ก็ชนะได้เนาะ ส่วนเมืองเลเวล 3 เนี่ยผมแนะนำให้เป็นอย่างน้อยนะ 13 คนขึ้นไปนะครับ ถ้าเราอยากชนะกิจนี้จริงๆนะครับถ้าสมมติคนเรา on สัก 30 คนบวกๆเนี่ยเราก็แบ่งทีมเป็น 2 ทีมนะครับ แล้วก็ทีมละ 15-20 คนเนาะแล้วก็แบ่งกันตีนะครับ ซ้ายขวานะครับผมอยู่ตรงนี้นะทับของผมนะครับเนี่ยเราก็สามารถจิ้มดูได้เนาะอันนี้คือกิลของเรานะ เราก็แบ่งกันตีได้นะครับกลุ่มแรกไปข้างบน กลุ่มที่2มาตีข้างล่างอะไรประมาณนี้เนาะก็จะทำให้แต้มเราเนี่ยขึ้นไวนะครับ เพราะว่ายิ่งเรายึดเมืองเนี่ยก็จะได้แต้มทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ อย่างเมืองเลเวล2เนี่ยก็จะได้แต้มอยู่ที่100แต้มนะครับ ทุก1ชั่วโมงเนาะเมืองเลเวล1ก็จะได้แต้มอยู่ที่50แต้มต่อ1ชั่วโมงนะครับ ส่วนเมืองเลเวล3เนี่ยจะได้แต้มอยู่ที่150แต้มต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราแบ่งเป็น2กลุ่มแล้วช่วยกันตีเนี่ยต่อ1ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้แต้มเราเพิ่มขึ้นไวมากนะครับ จะทำให้โอกาสการชนะเนี่ยมีสูงมากขึ้นเนาะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรากดโจมตีไปแล้วเราก็กดโจมตีต่อเนื่องเนาะเพื่อที่เราจะไม่ต้องมากดโจมตีหลายๆรอบนะครับ มันก็จะโจมตีจนกว่าเมืองที่เราตีเนี่ยมันจะแตกเนาะโอเค ส่วนตรงนี้ก็ เป็น อะไรอย่างขีดจำกัดการใช้นะครับ ปริมาณการใช้ น่าจะเป็นรองเท้านะตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ เป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกม Dynasty Hero นะครับ จะช่วยลดเวลาในการเคลื่อนที่ในการไปตีเมืองเนาะ เราก็สามารถซื้อได้นะครับ ต่อไปนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ มีของรางวัลอะไรบ้างนะ เราก็กดมาตรง พื้นที่รบตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับที่1เนี่ยจะได้เป็นตัวละคร ทองนะครับ1ตัวเลยนะ แบบเป็นกล่องเลือกได้เลยนะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับหลี่จื้อโจอี้เนาะ โอเค ก็อันต่อไปก็จะเป็นหลี่จื้อโจอี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะ หินอันนี้นะครับ5ชิ้น แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเข็มทิศอุดรนะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็จะได้ ตัวเป็นเศษนะ เป็นเศษตัวทองนะครับจำนวน140กล่องนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะสำหรับที่2ที่3ก็คะแนนยุบลงมานะครับก็จะได้120เศษนะครับ ที่4ก็ได้120เศษของรางวัลเท่ากับที่3อะไรประมาณนี้เนาะก็ของรางวัลก็จะยุบลงไปนะครับ หลังจากอันดับที่5ลงไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้ของรางวัลหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ละกันของรางวัลนะครับ ก็ สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ ตรงนี้เลย ต่อไปตรงนี้นะครับคือมิตรไกลบุกใกล้นะครับ คือเราสามารถผูกพันธมิตรกับกิลด์อื่นได้นะครับซึ่งกิลด์ผมเนี่ยก็ได้ทำการผูกกิลด์ผูกพันธมิตรไปกับกิลด์ กิลด์อ่านว่าอะไรอ่ะ เอาเป็นว่ากิลด์นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ผูกพันธมิตรกับกิลด์เรือนไทยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทีมนะครับ เราสามารถสร้างทีมได้นะ โอเค เรากดมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือการขอเข้าทีม แล้วตรงนี้จะเป็นสร้างทีมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยสร้างทีมไปแล้วนะเดี๋ยวผมออกให้ดูนะครับ โอเค เราก็กดสร้างตรงนี้นะครับ เราสามารถ นี่นะครับ ถ้ามีคนขอเราเข้าทีมเราสามารถกดรับตรงนี้ได้เนาะ โอเค ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นรายงาน damage นะครับ ที่เราไปตีเมืองนั้นๆนะครับ ว่าเราเนี่ยโจมตีไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ซึ่งผมเนี่ยโจมตีไป 3.2% นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้เนาะ เป็นรายงาน damage ของเรานะครับ โอเค กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเรารอ ตีเมืองนี้จบนะครับ สมมุติเราจะไปตีเมืองต่อไป ผมว่าตีเมืองเวล3ก็น่าจะไหวนะ ตีเวล3น่าจะไหว โอเค ถ้าสมมุติเราตีเมืองนี้แตกแล้วเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ได้นะครับ แล้วเราค่อยมาตีเมืองนี้นะ โอเค ถ้าเราจะตีเมืองนี้นะครับ เราก็เข้ามาอยู่เมืองที่ใกล้ที่สุดกับเมืองที่เราจะไปตีก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่เมืองนี้นะครับ ก็คือเมืองเลเวล2ตรงนี้นะ แล้วเราไปตีเมืองเลเวล1ตรงนี้นะครับ มันจะเดินทางจากตรงนี้นะครับ แล้วไปตรงนี้เลยเนาะ แล้วตอนที่มันกลับเนี่ย มันก็จะกลับมาเมืองนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเวลาในการตีฟรีๆนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เราตีเมืองนี้ไม่แตกนะครับ เพราะว่าเราวิ่งไกลเนาะ ใช้เวลาในการตีมากกว่าปกตินะครับ ต่อ1รอบ ก็จะทำให้เราเสียไม้ฟรีๆนะ ถ้าเราตีไม่แตก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสียทั้ง ป้าย เสียทั้งเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอตีเมืองนี้แตกสักครู่นะ กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ อันดับหนึ่งนะครับ คือ ทุกคนนะครับจะต้อง แบ่ง ต้องไปอยู่เมืองที่ใกล้ที่สุดกับเมืองที่เราจะตีก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ แล้วเราก็ นับพิมพ์ในกิลนะครับ 3 2 1 แล้วเราไปตีพร้อมกันเนาะ จะทำให้โอกาสเราที่เราชนะเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วเมืองเลเวล3เนี่ยใช้ประมาณ 13 คนก็พอแล้วนะครับ ถ้าแบ่งเป็น2กลุ่มเนี่ยก็ใช้ 15-20 คนในการตีเมืองเลเวล3ก็ได้นะครับ แล้วก็แบ่งกลุ่มกันนะครับ ถ้าสมมุติโอนแค่ 26 คนก็แบ่งเป็นทีมละ 13 นะครับ แล้วแบ่งเป็น2ทีมนะ แล้วช่วยกันตีให้แตกก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะ เก็บเมืองเลเวล1กับเลเวล2แล้วก็เลเวล3ไปก่อนนะครับ ส่วนเลเวล4เนี่ยก็ จะต้องใช้คนเยอะหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรารอคนนี้วิ่งมาเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาตีเมืองนี้ต่อ โอเค รอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอคนนี้วิ่งมาถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอ อีกคนนะครับ โอเค ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าการใช้คนที่จำนวน 10 คนเนี่ยจะตีเลเวล3แตกหรือเปล่า แล้วก็มาดูกันเลยนะว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ เพราะว่าการตีเมืองเลเวล2เนี่ยเหลือเวลาอีกตั้ง เยอะนะครับ ประมาณ 6 นาทีได้เลยนะ 6 นาทีถึง 4 นาทีอะไรประมาณนี้นะ เหลือเวลาเยอะอยู่นะ ก็ลองทดสอบดูแล้วกันนะครับทดสอบให้ทุกคนดูด้วยแล้วกันนะว่าใช้คนแค่10 คนเนี่ยจะสามารถตีเมืองเลเวล3แตกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็ 13 คนนะครับ แตกแน่นอน โอเค แล้วรอ คุณอุชัยนะครับ วิ่งมาเข้าเมืองนี้ แล้วเราไปตีพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวแชร์ไปก่อนนะ โอเค แชร์ไปนะครับ ถ้าเพื่อนเรากดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเมืองนี้เนาะ เดี๋ยวเรานับ 3เฮ้ย เพื่อนเรารอนับอยู่ 2 1 แล้วเราก็ ไปตีนะครับ โอเค โจมตีนะครับ กดโจมตีอย่างนี้เนาะ แล้วก็กดโจมตีต่อเนื่องไปนะครับ มันก็จะตีจนกว่าเมืองนี้จะแตกเลยเนาะ ถ้าเวลาไม่หมดซะก่อนนะครับ โอเค อุ้ย โอ้โห อีก3คนไม่มาตี โอเคนะครับ ตอนนี้ยืนแล้วไม่มาตีเนี่ย อีก2คนนะครับ เพราะว่าจะมี1คนเนี่ยที่เขาไม่ได้เข้ามาตีช่วยอยู่แล้วนะครับ คือเขาออฟไลน์เนาะ โอเค ก็มีอีก2คนนะครับ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้จำนวนไม่ใช่10คนแล้วนะครับ เป็น8คนเนาะ ก็น่าจะไม่ไหวนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำให้ดูแล้วกันนะครับว่า ถ้าเราตีแพ้เนี่ยมันจะ เป็นยังไงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลือดเนาะ นี่ตีเข้าแค่ 15% นะครับ ซึ่ง 15% เนี่ยเราต้องใช้จำนวนในการตีเนี่ยถึง โอเค จากทุกคนตีนะครับ ก็ จะอยู่ที่ 18% นะครับ ซึ่ง 18% เนี่ยก็จะใช้ จำนวนการที่จะมาตีนะครับ ให้ครบ 100% เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ กี่รอบนะ เดี๋ยว คิดก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณ 5 รอบ 5 รอบนะครับ 5 รอบก็ รอบละ 2 นาทีก็ประมาณ 10 นาที เอ้ย ก็น่าจะไหวอยู่นะ เราก็มาเช็ค damage ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ลองคำนวณดูนะว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าเรารู้แน่ๆนะครับ ว่าไม่ไหวนะ อย่าฝืนนะครับ เพราะว่ามันจะ เปลืองตาตรงนี้ฟรีนะครับมันจะเปลืองป้ายฟรีเนาะ <coughs> อันนี้ก็คือ ไม่ได้กดโจมตีต่อเนื่องแน่เลย โอเค กด โจมตีต่อเนื่อง ด้วยนะครับ โอเค เราก็พิมพ์ชื่อไปนะครับ เขาอาจจะไม่ได้อยู่หน้ากิจเนาะ มันเลยหลุดนะครับ พิมพ์ชื่อไปให้เขารู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนะครับ เพราะว่าประยุทธ์เนี่ยไม่ได้ช่วยตีแล้วนะ ว่าเปอร์เซ็นต์การโจมตีเนี่ยมันจะยุบไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ก็มาเช็คกันอีกรอบหนึ่งละกัน รอคุณอุชัยนะครับ ที่อยู่คนสุดท้ายนะครับ ตีให้จบก่อนนะ ตอนแรกเนี่ยเหลือ 82% จะไหวไหมครับเนี่ย โอเค อยู่ที่ 66% นะครับ ก็ยุบมาประมาณ 16% เนาะ ซึ่งอีก 16% เนี่ย ก็จะเหลืออีกประมาณ 66 นะครับ ก็จะอยู่อีกที่ประมาณ 4 รอบนะครับ ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีนะครับ ยังไงก็ทันเนาะ โอเค ยังไงเมืองนี้ก็ทันนะครับ ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ เราใช้คนในการตีประมาณ 10 คนเนี่ยก็ไหวนะครับ สำหรับการตีเมืองเลเวล 3 เนาะ โอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราสมมติคนเราออนทุกคนเนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มละ 3 กลุ่มได้เลยนะ หรืออาจจะแบ่งเป็น 4 กลุ่มก็ได้เลยนะครับ เพื่อช่วยในการยึดดินแดนตรงนี้นะ จะทำให้เราเนี่ยขึ้นที่ 1 ได้ไวขึ้นนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นรายงานนะครับ เป็นรายงานตรงนี้นะว่า เราตีเข้าไปเท่าไหร่นะ โอเค ผมก็ตีเข้าอยู่ที่ประมาณ 2% นะครับ ประมาณนั้น 2.1 2.2 ไม่เกินนี้นะครับ คนนี้นะครับ ไม่ได้กดโจมตีอัตโนมัตินะครับ มันก็เลยหยุดโจมตีเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็พยายามกดโจมตีต่อเนื่องตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะได้ดีเรื่อยๆเนาะจนกว่า เมืองที่เราไปตีเนี่ยจะแตกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันดับรวมๆของเรานะครับคือแต้มรวมโดยรวมของเรานะ ว่าเรามี 797 แต้มนะครับ แล้วก็จะสามารถผลิตได้ 900 แต้มต่อชั่วโมงนะครับ โอเค 20 เมืองแรกได้ผลเท่านั้น คือยังไงอ่ะ คือเราจะยึดได้แค่ 20 เมืองเหรอ โอ้โห งั้นใครที่โจมตีเมืองเลเวล 1 ไปนี่ก็ โอ้โห เหมือนแบบว่าคล้ายๆว่าเราจะเสียแต้ม เหมือนเราได้แต้มน้อยไปฟรีๆนะครับ เพราะว่ามันนับแค่ 20 เมืองแรก ได้ผลเท่านั้นนะครับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ งั้นเราก็พยายามยึดเมืองเลเวลเยอะๆไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอตีแตกสักครู่นะ เช็คเลือดตรงนี้นะครับ เหลืออยู่ที่ประมาณ 49% แล้วนะ และเหลือเวลาอีกที่ 6 นาทีนะครับ 6 นาทีก็ตีได้อีกประมาณ 3 รอบประมาณนั้นนะ ก็ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือ 6 นาทีนั่นเองเนาะ ก็ เลือดเมืองเนี่ยยุบไปได้ถึงครึ่งแล้วนะครับ ก็มีโอกาสตีชนะสูงมาก นะครับผม โอเค เมื่อกี้นี้อยู่ที่ 49% นะครับ ยุบมาที่ 10% นะ โอ้โห ยุบมาที่ 15% อาจจะเป็นที่พลังลบด้วยนะครับ ยิ่งพลังลบเยอะเนี่ย อัตราการ damage เนี่ยที่จะสร้างต่อเมืองเนี่ยก็จะยิ่งเยอะนะ ผมว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าคุณอูชัยเมื่อกี้ทำ damage ไปถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ทำ damage ได้แค่ 2% เอง ขอให้ทันเถอะนะ น่าจะต้องตีอีก2ทีนะครับ คนนี้ก็ป้ายหมดแล้วครับ จบเลย จะทันหรือเปล่าครับเนี่ย ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ คนดำพเนจรนี่ก็ เรากดเจอในศึกราชาใน EP ที่แล้วไปนะ ถ้าทุกคนยังจำได้อยู่แล้วก็ กดเจอเขานะครับ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นศึกราชาตึงพอสมควรเลยนะ รอวิ่งสักครู่ รอวิ่งสักครู่ โอเค เหลืออีกอยู่ที่ 23% นะ โอ้โห ก็น่าจะชนะภายในรอบนี้นะ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราน่าจะแพ้แน่นอน อีก 18% นะ ขอเถอะ ขอเถอะ ขอให้ทันเถอะนะ โอ้ คลิปนี้ยาวแน่เลยอ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับ คลิปมันยาวเกินไปนะครับ ก็อยากให้เข้าใจกิจกรรมให้ได้มากที่สุดเนาะ จะได้ไม่เล่นผิดพลาดกันนะครับ โอเคเหลืออีก 9% อีก 9% โอ้โห ลุ้นระทึกลุ้นระทึกมาก เดี๋ยวรอคุณอุชัยตีนะครับก็จะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับรอดูเลย เหลืออีก 5% นะครับ ซึ่งคนนี้ใช้เวลาไปกับ โอ้โหผมว่า มีสิทธิ์ทันอยู่นะครับแต่มันเฉียดฉิวมากเลยนะคือต้องรอ เหลือกี่นาทีเนี่ย ไปกับ1นาที โอเค โอ้โหหวาดเสียวนะครับเนี่ย โอเคสรุปแล้วนะครับไม่น่าจะทันเนาะเดี๋ยวเราลองดูครับว่าคือใครเฮ้ยคือท่านประยุทธ์นะครับท่านประยุทธ์นี่พลังเยอะนะอาจจะตีแตกนะครับที่ 5% นะ ถ้าท่านประยุทธ์ตีไม่แตกนะจบ ความหวังหมู่บ้านนะครับ ความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้าน อึ๊บโอ้โหอีก 3% โถเอ้ย ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการที่เราตีแล้วมันแพ้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค 8 7 แพ้ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับเรากด ยกเลิกการโจมตีต่อเนื่องเดี๋ยวนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆเราก่อนนะครับว่า พอก่อน รอคนมาเยอะ กว่านี้ สักหน่อย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตีเหมืองยึดดินแดนนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคนที่รู้เรื่องกิจกรรมนี้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขออนุญาตที่จะมาสอนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เคยเล่นจริงๆนะครับเหมือนคนในกิลด์ผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้นะครับหลังจากกิจกรรมนี้มาก็มึนงงกันทั่วหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่มาเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ ข้อมูลใดที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็สามารถ คอมเมนต์นะครับแนะนำผมได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Rude boy soldier.